Audio Jungle. Audio Jungle.
เอางี้เพื่อเป็นการเพื่อให้ความยุติธรรมกับนางเดี๋ยวฟังวิธีคิดเออให้นางให้นางพูดก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยกลับมาเมาส์กันอ่ะไปฟังจากปากนางค่ะ
อ่ะ ให้นางพูดไหม
วันนี้นะคะก็คือเป็นคอนเซปต์กลัวโป๊อย่างที่บอกไปนะคะ
น้ำอยู่หลัง
คือว่าคราวที่แล้วเนี่ยมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์ค่อนข้างเยอะนะคะ ก็เลย วันนี้จัดมา soft ๆค่ะ มีความมั่นใจไง ถ้าเป็นเมื่อก่อนใส่ชุดแบบนี้ก็คือตายนะ ตาย แต่ว่าตอนนี้ผอมอาจจะผอมลง เราก็อาจจะมั่นใจมากขึ้นในการโชว์อะไรเงี้ยค่ะ มันไม่โป๊เลยนะ มันเบามากเลยโอ้ในความรู้สึกของเรา งานหน้านี่คือเราจะงานที่เราเราแรงใช่ไหมคะ งานนี้เราก็จัด soft ๆนิดนึง งานหน้าเนี่ยเราจะเต็มแล้ว อืม
จะมีหลายคนอ่ะโทษนะ หลายคนมองว่าเหมือนกับว่าดูโป๊แต่เดี๋ยวดูลดเกรดแต่ดูเกรดต่ำ
จริงเหรอ เจมี่ว่าไม่เลยค่ะ เพราะว่าเมื่อก่อนนี้เจมี่เรียบๆมาก มันไม่มีอะไรน่าสนใจนะคะ การที่เราลุกขึ้นมาทำอะไรที่เรามั่นใจมากขึ้นอะไรเงี้ย เจมี่ว่ามันมันทำให้เราดูมีสีสันมากกว่า จริงๆแล้วรู้สึกดีมาก ภูมิใจมากนะคะ ที่เป็นไอดอลให้น้องๆเนี่ยเลิกจากโชว์หน้าอกอย่างเดียวมาโชว์แบบส่วนอื่นบ้าง อืม
ค่ะฉันฟังแล้วฉันเออเดี๋ยวก่อน
เดี๋ยว เป็นคำค่านิยมให้น้องๆใหม่เลิกเชิญโชว์หน้าอกไปโชว์ส่วนอื่นบ้าง
โอ้ตายตายตาย
อุ้ยตายใครเขียนสคริปต์ให้นางฮะนางเรียนจบการศึกษาจากไหนมา
ทำไม ทำไมกะ ทำไมนางกล้าพูดอย่างเงี้ย
คือฉันจะบอกตรงๆนะถามว่าน้องจิมมี่ประสบความสำเร็จไหมนางประสบความสำเร็จใช่ไหมประสบความสำเร็จที่คนเนี่ยกลับมารู้จักนางอีกครั้งหนึ่งแต่นางล้มเหลวในแง่ความคิดของนาง
ไม่ควรตอบคำถามแบบนี้แล้วไม่ควรจะพูดแบบนี้เด็ดขาด
และที่สำคัญคืออะไรถามว่าคนจ้างงานจะอยากจ้างงานไหม
ไม่
อยากจ้างงานไหมพรีเซนเตอร์อยากจะจ้างเธอไปออกงานไหม
อันนี้พูดตรงๆนะด้วยความรักนะเจมี่นะเรารู้จักกันด้วย
อืม
ไม่ว่าไม่ได้เจมี่เจมี่ผิดผิดอย่างแรง
เอา
คือผิดวิธีคิด
อืม
ตั้งแต่ท่านแล้วเข้าใจแล้วแหละที่นางพูดแบบนี้นางถึงได้หยิบชุดนี้มาใส่ไง
ก็นางอยากดัง
นี่ไง
ถ้าไงคุณผู้ชมฮะ เราอยากเข้าวงการดังๆเราแก้ผ้าเลยมาถ้าอย่างนั้น
อืม
คืออีกหน่อยมันจะกลายเป็นเมืองนอกสังคมอเมริกันสังคมอเมริกานี่ยิ่งฉาวยิ่งดังก็ลุกขึ้นมา โป๊ขึ้นเรื่อย
อืมอืมอืม
ฟังเสียงสื่อมวลชนที่วิพากษ์วิจารณ์นะถึงแม้จะนำมาออกเป็นข่าวเนี่ยคือมีกระแสจริงแต่ไอเนื้อหาสาระเจมมี่ต้องฟังด้วยนะว่าข่าวที่เขามาออกเนี่ยเขาชมเขาสรรเสริญหรือเขาเขาเขาด่า
ๆอืม
ต้องฟังต้องฟังอย่าอย่า
ต้องฟังหน่อย
ใช่
คิดว่ามั่นใจแล้วใส่แล้วสวยแล้วก็เป็นการจุดประกายให้เด็กรุ่นใหม่ได้มาแบบแต่งตัวโชว์ส่วนอื่นบ้างเจมี่เจมี่ต้องฟังคนอื่นนะเดี๋ยวจากวันนี้ไปลองฟังดูค่ะ
ถ้าไม่ฟังเรานะเจมี่นะหรือไม่ฟังพี่ๆสื่อมวลชนหรือว่าเพื่อนพ้องในวงการบันเทิงนะไปหาหมอนิด
ไม่เราเราจะบอกว่าเราสงสารผู้ปกครองของเจมมี่
อืม